ตัวอะไรวะแลน แลนกินไม่ได้หรอกอันเนี้ยลูกไม่ใช่กุ้ง เออ มันก็มันกินมันไม่ใช่กุ้งอะลูก มันไปกินยังไงอะกินเข้าไปมันก็หนีบจมูกหนูจี ไม่มีกุ้งพ่อเอาไปหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ไปหาให้เอาป่ะ นี่ไงนี่ไงมีกุ้งอยู่เนี่ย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 นี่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  อันนั้นปูกินไม่ได้เดี๋ยวหนีบจมูกนี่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  นี่นี่นี่กุ้งกุ้ง ไหนวะเดี๋ยว แม่เห็นแวบๆนี่ นี่เจอแล้วกุ้งอ่ะ นี่ตัวหนึ่ง จะกินกุ้งเอ้า เอ้ยนางงามจะกินกุ้ง <laughs> จับเองได้ไหมเรา ฮะแลนจับเองได้ไหม ถ้าแม่จับให้อ่ะถ้าปูหนีบแม่ทำไงวะเนี่ย จับปูหน่อยหนีบมือ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงลูกมันดีดเอา เออ จึบจึบ เอาเอา โอ้ยหล่นหล่น พ่อก็ไม่ยักไว้ให้น้องเลยเว้ย เย้ย เอาไปแล้ว พอแล้ว กินเยอะเดี๋ยวขี้กระตืดกินไส้ เนี่ยกลัวขี้กระตืดบ่ฮะกลัวขี้กระตืดบ่ พอแล้ว ดู โอ้ยเนาะ